อีดอกคือตลกมาก เช้านี้คือรีบห่างสุดๆคือไม่ไหวแล้วจ้าแกดูของเต็มมือเนี่ยฉันยังไม่ได้วางของเลยมัวแต่ถ่ายคลิปโอ้ยยิ่งรีบเหมือนยิ่งลืมขึ้นวิ่งขึ้นกระไดบ้านต้ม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 เดี๋ยวลืมกระเป๋าเดี๋ยวลืมแป้งหวีผมจ้าก็คือแกดูฉันอ๋อดูตาฉันบ่งบอกความรีบแค่ไหนขนตาปลอมข้างเดียวจ้าอีกข้างหนึ่งค่อยมาติดบนรถเพราะว่าไม่ทันแล้วคุณแม่ฉันปลุก9 โมงต้องออกบ้าน9:15อีโมก็ต้องวิ่งผ่านน้ำสิเพื่อน <sighs> พักเหนื่อยแป๊บ1 2 3โอเค เช้านี้นะจ๊ะเป็นไงเปิดคลิปมาโคตรเลียวจะบ้า คุณน้าคะนี่มันอะไร ผมยังไม่ได้หวีแปรงฟันแล้วก็วิ่งราดน้ำจุ้ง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 อ่ะเสร็จ ก็คือ เช้านี้นะคุณป้าสองคนไว้เดี๋ยวเราจะไปกาดจริงใจอย่างที่เราบอกกันนะเป็นกาดอินดี้อินดี้แบบว่าใครมาเชียงใหม่อ่ะคือต้องไม่พลาดเลยแกมันแบบไม่พลาดคือน้ำลายกระเด็นไป นั่นแหละ โอเคสงบสติค่ะ sis นั่นแหละคือมันจะมีขายแบบของขายแบบ handmade แกแบบกิ๊บกงกิ๊บเก๋น่าลงน่ารักแบบ ไปเดินแล้วก็จะร่มรื่นชุ่มชูใจแล้วธีมตลาดเขาก็จะน่ารักไม่ซ้ำใครอย่างนี้จัดใต้ร่มเงาต้นไม้มีกาแฟอินดี้มีขนมเค้กกุ๊กกิ๊กมาขายอย่างนี้นะจ๊ะเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสเราเปิดคลิปมาอย่างนี้กันเนาะเดี๋ยวแต่งหน้าไปด้วย เพื่อนๆเป็นไงบ้างเช้านี้ มีนัดกับใครบ้างคะ มีเหล่ากงเหล่ามารอกินข้าวรอกินขนมเข่งอยู่แถวบ้านไหมเอ่ย กิจกรรมเราก็เบาๆนะวันนี้ก็คือไปตลาด ซื้อข้าวกินกินขนม entertain ป้าสองคน entertain ใจแล้วด้วยเพราะก็คือทำงานหนักมาทั้งอาทิตย์แล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือนอนแบบ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงต่อวันแกแล้วคือตื่นมาตอนเช้าอีโมคือเป็นคนล่องลอยเป็นคนโง่ ไม่ได้พกสติมาด้วยสมองที่มีอยู่ก็คือเอาไว้คั่นหูแค่นั้นแหละ ประมาณนี้แล้วก็ อะไรเอ่ย มาเราค้างขนตาอีกข้างหนึ่ง <laughs> ที่เรายังไม่ได้ติดกัน
ยูเทิร์นตรงนี้ไม่ให้ยูเทิร์นแล้ว
อ้าวเวรกรรมยิ่งรีบเหมือนพระเจ้ายิ่งกลั่นแกล้งอีดอกไม่ให้ยูเทิร์นตรงนี้แล้วจะไปยูเทิร์นตรงไหนเนี่ย
โน่น
โอ้ ขนตาปลอม เดี๋ยวนะแกคือแบบว่ายิ่งดึงยิ่งรีบเวลาเราดึงขนตาปลอมแล้วแบบทำไมมันติดมาเป็นกระจุกกระจุกวะ ตายละ มันไม่ติดมาเป็นแผงอะ ชิบหอยละ ใช่นะ ขนตาปลอมคู่นี้คือแบบว่าเห็นไหมเป็นความมีความทำเป็น <laughs> มีความเป็นธรรมชาติมากแกสวยมากแต่ว่า no spon นะจ๊ะจะให้ดูยี่ห้อเฉยๆเผื่อใครชอบจึ้ง บอกต่อ ตอนแรกก็ซื้อมากลัว แต่ว่าเพิ่งเป็นคนมือใหม่ใส่หัดใส่ขนตาไงซื้อมากลัวจะเป็นลิเกฉันไม่อยากเป็นนางเอกลิเก เดี๋ยวเห็นไหม แทบไม่สังเกตเลย แบบธรรมชาติเวอร์ก็อยากส่งอยากสวยหน้าหวงหน้าหวานบ้าง อยากมีความเป็นแบบละมุนเป็นนางเอกเกาหลีเกาใจ เพราะที่ผ่านมาก็คือเป็นนางร้าย เป็นนางร้ายสายอาฆาตปากกระเทยมาตลอด ก็บ่นไปเนาะคนเรา ดูดิ แล้วคือตอนนี้แม่รถที่ขับก็คือรถแจ๊สแกเวลาเบรกก็จะกึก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 แล้วอีโมก็คือ นี้ แล้วแบบเป็นอะไรในช่วงนี้มือสั่นจัง เป็นพาร์กินสันเหรอคุณน้า เราไม่เป่าเองดีไหมเราไปแช่ช่องแอร์ให้แอร์มันเป่าให้ เอาเข้าไปชีวิต จะต้องเป็นอย่างนี้อีกนานไหมคะโม โมจะเป็นคนอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่โมเมื่อไหร่จะตื่นเช้า แล้วก็มีเวลาทำผมให้สวยๆแกดูผมแบบหล่อน มันไม่ไหวอ่ะคือเป็นโก่งเป็นกีบเลยอ่ะ ว้าย นั่นแหละ ใครดูฉันอยู่ก็คือชีวิตไปเหมือนกันได้ใช่ไหม มา การใส่ขนตาบนรถ มันจะผ่านไปได้หรือไม่ คือข้างหน้าเป็นอะไรเอ่ยรถพ่วงว้ายเห็นไหมยังไม่ทันพูดเป็นรถพ่วง6ล้อจ้า ชีวิตคือต้องลุ้นสุดขีดว่าก้อนหินแม่งจะหล่น มาดีดมาดน รถฉันเมื่อไหร่ แกแม่งกาวแห้งก่อนวะ ความพยายามรอบที่2ความพยายามอยู่ที่ไหน ขนตาสวยๆก็จะอยู่ที่นั่น หลายๆคนถามว่าไปตลาดนัดต้องติดขนตาปลอมได้หรออ๋อใช่จ้า <laughs> ความสวยนะจ๊ะคืออภิสิทธิ์คือใบเบิกทางพี่อิงฟ้าสอนไว้ มีทริคด้วยนะเวลาบอกว่าใครกำลังเร่งรีบแล้วอยากติดขนตาปลอมบนรถนี่ฉันเจอมาให้เอามือติดกันอย่างนี้ตึ้งแล้วก็บีบขนตาไปอย่างนี้นี่ช่วงอย่างนี้ ทุกอย่างจะง่ายขึ้นทันควัน สุดยอด ทำทุกอย่าง ปิดฝาขนตาด้วยเป่าด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะเราเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ we can do เป่าสนิทเพื่อชีวิตที่สดใส เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป อีถนนนี่ก็มันจะเป็นหลุมไปไหนเนี่ย มันจะสวยไหมแก มันจะกลายเป็นศพแทนจากคำว่าสวยเช้านี้ที่บันเทิง ไอเชี่ยแม่งเอ้ย โป๊ะมากอะแบบคาบคือคุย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 ไม่ไหวแล้ว อีดอก สวยเป็นศพค่ะ มันคนไม่ ได้ล้างขี้ตามา ทำไงกับชีวิตเนี่ยตอนนี้ไม่มีน้ำล้างด้วยไหนไหนนะอยู่กับฉัน อะไรกันวะ ฮะ พี่ โอเค โอเค เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ไม่เริ่มใหม่ได้ไง ตอนนี้มีขนตาอยู่ข้างเดียว ประหลาดมาก โอ้ย จะไปโจม นี่คนดูบอกว่าจะไปโจม พี่โมใจเย็นๆ รู้แล้ว รู้แล้วว่าอารมณ์แบบจอย ค่อยๆทำไป มันตึงใส่ได้ รอรถติดเนาะ ไม่ได้หรอก ฉันอยากรีบใส่รีบเท่ากัน แม่งแล้วถ้าไม่เขี่ยไอ้เศษขาวๆออกนี่คือแบบ มันจะไม่สวยงาม เมื่อกี้เข้าใจไหม มันก็ไม่ได้ปะวะ แล้วฉันมาทำอะไรคนดูเนี่ย <laughs> โอ้ ทำหน้าสวยๆเข้าไว้ นี่ พี่ฉันบอกว่าเวลาถ่ายคลิปให้ทำหน้าสวยๆเข้าไว้ แต่งหน้าทำไงให้ทำหน้าสวยวะ ปากมันตึงเบี้ยวสุดกูเนาะ โอเค ความพยายามรอบที่4กับการติดไฟแดง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแดงนานแค่ไหน รีบเป่า รีบ รีบ ทุกอย่างรีบ อ่ะ โป๊ะ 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 ตึง โป๊ะ ตึง เร็ว โป๊ะ ตึง โป๊ะ ตึง ตึง ไอ้เชี่ย ลุ้นว่าจะได้ไหม ตึง แม่คง <laughs> มองฉันอยู่ แล้วก็คิดในใจว่าอีดอก มาติดขนตาปลอมอะไรวันอาทิตย์ บนรถ ตอน 9 โมงเช้า แม่คงบอกอีนี่วุ่นวายอ่ะ ก็อย่างเงี้ยนะคะแม่ ยังไม่ชินอีกเหรอเกิดมา 30 ปีเนี่ย จะงงอะไรกันนักหนาคะ สวยหรือว่าศพคะ <laughs> เออ เห็นไหม อีกข้างคือกาวเบอร์เลยเจ้า เอาอย่างไรกับชีวิตดี เราต้องงงเลยนะว่าตรงจมูกนี่อีเชี่ยมันคือกาวหนังตาหรือว่าจมูกฉันแค่ลอกเป็นปืดเป็นปืดเฉยๆ อ่ะเข้าไป ชีวิตจะมีคราบขาวๆเต็มหน้าไม่ได้ เออ สรุปกูดึงออกก็ได้ ไม่ไหวว่ะแก เออ ดูดิ เทียบเลย ความขาวของ <laughs> ขี้ตาปลอม ค่อยติดใหม่วันหลังเนาะ ความสวย บายบาย ลาก่อน หรือว่าเราติดไปข้างเดียวดีเก๋ๆ ให้ผู้ชายมองข้างเดียว เวลาคุยเขาก็แบบนี้อ๋อ ค่ะ โสดอยู่ค่ะ ชื่อน้องแตงโมค่ะ แล้วก็คุยกันข้างนี้ ข้างที่มีขนตาปลอม เขาเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ งงเนาะ มาเล่นจับอวดกันอยู่หรอ โอเค Sis Momo ตัดสินใจแล้วว่า <laughs> เราจะติดขนตาปลอมไปข้างเดียวนะจ๊ะ แล้วฉันก็จะปัดขนตาเอาข้างนี้ ฉันคิดว่าทุกคนคงจะมองไม่ออกหรอกว่าอะไรเป็นอะไร นอกจากจะโป๊ะแล้วแบบว่ายัง ดูดิ แล้วดูตาตอนลืม สรุปว่าก็คือเพื่อน <laughs> กิยาหาทำชนะติดขนตาบนรถเนี่ยไร้สติสิ้นคิด อ่ะทาแป้งปัดแก้มกัน แล้วก็จบ ชีวิตจะได้ดำเนินต่อนั่งรถอย่างสงบสุขสักที อีดอกเป็นวุ่นวาย มาตลับแป้ง ใครจะว่าแป้งฉันขี้โหก็เหอะ ขี้โหจริง ของอะไรเอ่ย อะไรนะ Maybelline รุ่นที่มันแบบผสมรองพื้นอะไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเหมือนกัน ไม่ได้ซื้อตลับมาเพราะว่าเป็นคนอะไรเอ่ย เป็นคนจน ตังค์หมดจ้ะ ซื้อมาแค่นี้แหละพอ ชีวิตจะต้องการของใส่แป้งพับอะไรหรูหลงหรูหรามาเห่าเนาะ ชีวิตก็เป็นแค่นี้ก็พอแล้ว แต่คือหลายๆคนสงสัยผู้ชายดูคลิปก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงต้องห่อปากต้องจือปากเวลาปะแป้ง <laughs> สำหรับฉันนะเหตุผลก็คือรูขุมขนใหญ่อย่างนี้โปะแป้งเข้าไปเดี๋ยวมันเข้าไปถมไม่มิดรู ก็เลยต้องจือปากตอนอะไรนะพรีเวดดิ้งอย่างนี้ ตอนที่ไปถ่ายรูปอะก็จะแบบถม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 อย่างเงี้ย เหมือนเวลาเราปะถนนปุ๊บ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 เนี่ย จะช่วยได้ไหมแก <laughs> มันให้มันแบบติดทนนานนี้มากขึ้นหรอ ปุ๊บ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 เนี่ย <laughs> ครีมคือไม่มีจะใส่ <coughs> คงไม่มีใครส่องไปใต้รูหูดังเราหรอกเนาะ รู้จักไหมคำเมือง ไม่มีใครส่องไปใต้รูจมูกเราหรอก ยกเว้นว่ามันผู้นั้นจะเตี้ยกว่า เวลาคุยก็จะเห็นรูจมูกเราหน่อยนะ รูจมูกที่มันแบบ ลอกคราบเพรียบ เพรียบจริงๆนะเพื่อน ไม่ใช่เพียบธรรมดานะ เพรียบ เพื่อนบอกว่าเริ่มกลัวอีโมละเนี่ยแหละตัวตนที่แท้จริง เพื่อนเพิ่งรู้เหรอ แต่ว่าอยากปัดแก้มให้มันดูละเลื่อละเลื่อเหมือนเด็กฝรั่งที่มันมานอนอาบแดดอะ ที่มันมาปั่นจักรยานแล้วแบบหน้ามันแดงเป็นลูกพีชเป็นตูดลิงเนี่ย มันดูสุขภาพดีมากเลยนะแก มันต้องปัดตรงดั้งด้วยใช่ไหม ปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาอย่างงี้เนาะ อย่างงี้ใช่ไหม ปึ้งปึ้งปึ้งอย่างงี้ มันเท่ากันยังวะ โอเค แก้มได้ละ ขอปากอีกนิดนึง เดี๋ยวคนจะมาว่าบอกว่าหน้าเป๊ะตรงปากจืด ไม่ได้ นี่เวลาแปะลิป อันนี้ก็ลิปของ Maybelline จ้า No Spon นะจ้า เพราะว่าชอบมากติดทนดีเวอร์เบอร์อะไร 210 เอามาแค่นี้พอว่าอยากจะดูเกาหลีเกาหลีอย่างเงี้ยก็จะแบบได้แบบส้มพีชอย่างเงี้ย มันดูละมุนอยู่นะแก เอาเข้าไป ต้องทำอย่างนี้เยอะๆ ลูบเข้าไปแก ลูบเพื่อความฟุ้งอย่างนี้ ได้ละ เป็นไงคะ finish look วันนี้ชาดา ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ อาจจะแบบว่าเติมแป้งเข้าไปบนหัวนิดนึงได้ไหม ทุเรศเนาะ ผมมันๆได้ทำไงอะความจริงเขาต้องใช้แป้งอะไรจ๊ะ แป้งฝุ่น แต่อีโมคือหาไม่ได้ มีแค่แป้งตลับเนี่ยใช้ไปเถอะ อย่าบ่น ผมอีนี่มันแล้วก็ไม่สระเองช่วยไม่ได้ ฉันก็ตั้งคำถามในใจว่า โอ้มิน่าล่ะ อีนี่ทำไมหน้าเป็นสิวเครอะ ซกมกตัวแม่ขนาดนี้ อุ๊ย รู้ละ ไปขอแป้งฝุ่นจากป้าดีกว่า ถึงบ้านป้าพอดี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปยืมแป้งฝุ่นคุณพี่หน่อย <laughs> ทาดา เจอแป้งฝุ่นคุณป้าละ สิ่งที่ ช่วยชีวิตอีโม เธอใช้แป้งเพื่อกำ โอ๊ยปกติมันอันนี้ก็เยอะไปหัวฉันจะกลายเป็น คุณงอกอะสิ ชีวิต ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงไม่พอว่ะ พอละ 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 thank you thank you แม่งก็ไม่พออีก ใส่เข้าไปเลย ที่รัก อย่างนี้เลยอ่ะ เพื่อนบอกว่าเล่นอะไรกันอยู่ แกนี่แหละของดี ของที่จะทำให้หัวแก มีผมที่สลวยสวยงาม ผมจะดูไม่มันอีกต่อไป นี่ หลังจากนั้นก็ตบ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  อย่างนี้นะ อย่างนี้นะเพื่อนๆ ตบ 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 ตบเข้าไป ใช้กล้องเป็นกระจกก็มีเพื่อนคง อะไรวะ อีนี่ แล้วแบบ แล้วพวกเธอดูฉันทำไมล่ะ <laughs> ช่วยไม่ได้ ถ้าดูฉันอยู่ก็แสดงว่าเป็นคนเหมือนกัน ประเภทเดียวกันคบกันได้ แต่มันได้ยังวะ ฉันว่ามันได้แล้วนะแก ทาดา <laughs> โอเค ไปตลาด เอ้ยไม่ใช่ ไปรับป้าคนที่สองได้ละ พร้อมละ